กลับเข้าสู่ความอลังการกับ Star Stage ครับผมในช่วงนี้นะครับผมจะทำให้ช่วงบ่ายในวันอาทิตย์ของคุณผู้ชมนะครับสดใสเพิ่มเติมขึ้นครับจากเกิร์ลกรุ๊ปสายเลือดไทยที่ความสามารถไม่ธรรมดานะทั้งร้องทั้งเต้นนี่เทียบกับศิลปินสากลได้เลยครับ
ค่ะ ศิลปินที่พี่เอิร์ธพูดถึงนะคะก็คือ G-twenty ค่ะ ที่วันนี้นะคะมาพร้อมกับสมาชิกใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะคะและที่สำคัญค่ะมีซิงเกิลใหม่มาฝากด้วยนะคะ กับเพลงไม่พูดก็ได้ยินจาก G-twenty ค่ะ
Na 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 oh, oh. คำว่ารักกันที่ฉันยังได้ฟังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่ทันทีที่เธอมันเฉยมันดูตรงข้ามกันเหมือนว่าเธอไม่รัก คนที่คุณเคยรักอยู่เหมือนเคยวันนี้มันฉันไม่รู้จัก คนที่เคยใกล้ชิดทุกวันดูห่างเหินไป ของเธอจางหายไปกับฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉันพอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้นเธอไม่จำเป็นต้องพูดแล้วแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยังพูดอีกเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน คนที่เคยผูกพัน ในวันนี้เหมือนไม่เข้าใจ เริ่มเห็นคำว่าอย่าไป ซ่อนเอาไว้ในใจของเธอ
คนไม่รักไม่พูดก็ยังได้ยิน It's alright I feel that love is missing when I'm looking in your eyes. Trust me baby ไม่ต้อง so sick ก็ don't worry I will cry. You just walk away ก็ไม่จำเป็นต้อง say goodbye.
ฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉันพอเถอะนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกันอย่าฝืนใจ เธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้นเธอไม่จำเป็นต้องพูดแล้วแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยังพูดอีกเจ็บก็รู้แล้วเธอ ไม่รักกันแค่แววตาที่เธอมองฉันรู้ว่าเธอหวั่นไหว ติดยังไง เก็บมันเอาไว้มันหลอกฉันไม่ได้ แค่คำลาไม่จำเป็นแล้วฉันไม่ยอมให้เธอไป ไม่มีใจก็ไปเถอะ Baby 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 เธอไม่จำเป็นต้องพูดเลยแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยังพูดก็เจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ายวันอาทิตย์สดใสขึ้นทันตาเห็นเลยครับ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่
จริงค่ะ
Star Stage G20 ครั
เย้
บ
สวัสดีค่ะ
ให้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ suguz G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ๊ฟ G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ nisah G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ pear G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ patcy G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ mint G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ ticha G-twenty ค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอย G30 ค่ะ อันนี้เลยไปเยอะเลยอ่ะ
อ่าฮะ
และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยเครื่องสำอาง CA ครีมเปลี่ยนสีผมดีแคสและเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ผมต้องบอกว่าค่ะ
ซึ่งจริง G20 นี่คือหมายถึงว่าช่วงอายุป่ะ
ใช่
ใช่
อ๋
ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ 20
อ
20
เป็นต้นไป
20ถึง29 ถือว่าเป็น G20 หมด
ใช่
พี่จอยก็ได้อยู่
ได้อยู่
ก็เป็น G30 ไง ตามวัยด้วยนะคะ แต่จะบอกว่าเคยเจอกันแล้วกับ G20 แต่ตอนเป็น ticha มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเพื่อนสมาชิกใหม่หมดเลย
งอกมาใหม่ค่ะค่ะ
เออ
ก็เพิ่มมาเป็น 7 คน มีน้องๆ
ค่ะ
ครับ
เพิ่มมาใหม่ 5 คน
ค่ะ เป็นticha คนเดียวที่ยังคงแบบว่ายืนอยู่
ที่ยังอยู่ คุณยายวรนาถของเรา
ต้องปรับตัวไหมอ่ะเรียกว่าเป็นแบบน้องๆเข้ามาใหม่เลยอีก6คนแบบนี้
ก็พยายามปรับให้ตัวเองเด็กลงค่ะ
กลมกลืน
พยายามให้แบบให้มันสนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อือหือครับผม ตอนนั้นticha ใจหายบ้างไหมเพื่อนเพื่อนเดิมหายไปมีคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนแรกเรายังไม่ได้สมาชิกใหม่ตอนแรกที่เพื่อนๆจะออกกันเราก็แบบเอ๊ะแล้วมันจะอยู่ต่อไปได้ไหม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีก็ช่วงนั้นมีน้องๆเนี่ยเป็น monomusic Junior
ค่ะ
ฝึกหัดเป็นศิลปินอยู่ใน
อืม
monomusic อยู่แล้ว เราก็เลยไปด้อมๆมองๆมา เออใครเข้าตาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไปดึงมา จริงๆมันการรวมตัวกันใหม่มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนแบบรวมตัวกันได้พอดีและ
ใช่ค่ะ
ใช
สามัคคีกันอะไรเงี้ย
่
เพราะจริงๆ7คนนี้2
อือหือ
ปีนะคะ กว่าจะได้ออกซิงเกิลนี้
ใช่
กว่าที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนิทกันจริงๆ เราทำอะไรเรารู้ใจกันขนาดนี้
จริงๆก็เหมือนเป็นคอนเซปต์ของ
ค่ะ
G20 ใช่ไหมตั้งแต่ตอนนู้น 5คนก็จริงๆไม่ง่ายกว่าจะได้ออกมาเพราะซ้อมแบบเต้นเป๊ะมาก
ใช่ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว จนหนูแก่จนหนูจะเลยวัย
ค่ะ
20 แล้วเนี่ย
ยังอีกนานอีกนานอีก
เจอ
เอาเห
น นาน
ครับผมงั้นฝากผลงานปิดท้ายดีกว่าให้
ค่ะ
ค่ะก็
กับแฟนๆ Star Stage
ได้ค่ะก็ฝากแฟนๆ Star Stage ด้วยนะคะก็ซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะคะชื่อเพลงว่าไม่พูดก็ได้ยินนั่นเองค่ะแล้วก็ฝากน้องๆสมาชิกใหม่ด้วยอยากให้ทำความรู้จักเป็นสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ไม่พูดได้ยินค่ะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ครับผม
G-twenty มากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
เลย
ค่ะ
ับขอบคุณครับ มีความอลังการบวกกับความสดใสช่วงบ่ายวันอาทิตย์ไปแล้วเรียบร้อยพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีความอลังการในรูปแบบไหนรออยู่ช่วงหน้าสักครู่ครับ